สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ได้ผักหนามมานะ จะแกงส้มผักหนามค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้ว ใบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม แกงใส่กุ้งค่ะ นี่กุ้งก็แกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใส่กระชายเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ กระชายกับเนื้อปลานิดหน่อย พอหอมๆนะคะ ไปค่ะคุณผู้ชม ไปทำแกงส้มด้วยกันนะจ๊ะ ต้องใส่เพิ่มเดี๋ยวไม่เผ็ด อึ๊บ กระชายกับเนื้อปลานะคะ น้ำล้างครกลงไปหน่อยนึง กะปินิดนึงนะคะ น้ำตาล มันจะยุ่งตอนช่วงปรุงรสชาตินี่แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ผงชูใจ นิดนึง เกลือ หน่อยนึงนะคะ น้ำมะขามเปียกข้นๆเลยนะคุณผู้ชม ใส่สัก3ช้อนก่อน เดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนึงนะคะ กะปิยังไม่ละลายเลย ตามด้วยกุ้งนะคะ น้ำมันก็จะข้นๆหน่อยนะคะคุณผู้ชมมันมีเนื้อปลาด้วย เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูหน่อยนะคะคุณผู้ชมว่ารสชาติได้แล้วหรือยัง ได้เลย รสชาติดีแล้วค่ะ ทีนี้ก็คุณผักลงไปเลยนะคะ คุณผักหนามค่ะ ถ้าใครอยู่บ้านแบบติดคลองเนาะมันจะมีผักหนามเนี่ย ขึ้นอยู่ข้างคลองอะดีมากเลย สมัยก่อนเด็กๆอะชอบไปเก็บค่ะคุณผู้ชม บ้านอยู่ติดคลอง คลองลำธารนะคะ หาผักหาอะไรกินง่ายมาก แต่เดี๋ยวนี้หายาก ยิ่งในเมืองนะคุณผู้ชม ผักอะไรแพงไปหมด เอาละ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกสักครู่นะคะ เดือดแล้วนะคะคุณผู้ชม กุ้งขึ้นมาข้างบนนี่ น่าทานเชียวค่ะคุณผู้ชมจ๋า ปิดเตาเลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจัดลงจานเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม แกงส้มผักหนามใส่กุ้ง นี่มีแถมปลาด้วยนะคะ ไข่ปลาค่ะคุณผู้ชมจ๋า กับข้าวก็เสร็จแล้ว ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคุณผู้ชม ทั้งกุ้ง ทั้งไข่ปลาเลยนะ